ครับ อีกภารกิจหนึ่งนะครับรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีเนี่ยเพิ่นก็เลยลงพื้นที่นะครับบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วนะครับในพื้นที่อื่นๆเพิ่นก็พัฒนาไปร่วมกัน
ค่ะ
นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับผม <coughs> ขออภัยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดตัวโครงการน้ำบาดาลระยะไกลแก้ปัญหาน้ำกินน้ำใช้ให้ชาวบ้านค้อทองเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนางชยานันท์ภักดีจิตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติลงพื้นที่บ้านค้อทองหมู่ที่สามตำบลค้อทองอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเปิดตัวโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ขาดแคลนน้ำหรือว่าน้ำเค็มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ จากการที่ประชาชนในพื้นที่ตำบลค้อทองอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีประสบปัญหาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเนื่องจากภาวะวิกฤตภัยแล้งประกอบกับการขยายตัวของชุมชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเหตุให้ความต้องการของน้ำมีมากขึ้นโดยเฉพาะหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ซึ่งซุมื้อนี้ปริมาณน้ำเนี่ยมีบ่เพียงพอต่อความต้องการในการดำเนินกิจกรรมของหมู่บ้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำได้เฮ็ดโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ขาดแคลนน้ำหรือน้ำเค็มหรือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เกี่ยวกับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและฟื้นฟูความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจไทยในระยะเร่งด่วน <coughs> ขออภัยครับ
ค่ะสำหรับโครงการนะคะก็จะมีเรื่องของบ่อน้ำบาดาลขนาด หก นิ้วจำนวน สี่ บ่อ ซึ่งก็จะมีถังพักน้ำความจุ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรจำนวนอีก สอง ถัง สถานีสูบน้ำจำนวน หนึ่ง จุดนะคะ และก็หอถังสูงรักษาแรงดันความจุ หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรอีกจำนวน หนึ่ง ถัง ถังกรองสนิมเหล็กขนาดใหญ่จำนวน หนึ่ง ถัง จุดจ่ายน้ำบาดาลจำนวน หนึ่ง จุด ป้ายโครงการ และก็ศูนย์การเรียนรู้น้ำบาดาล และก็จุดบริการน้ำดื่มสะอาดจำนวน หนึ่ง จุดหากดำเนินการแล้วเสร็จก็จะมีผู้ที่ได้รับประโยชน์จำนวน สอง หมู่บ้าน นั่นก็คือบ้านค้อทองหมู่ที่ สาม และก็หมู่ที่ สี่ ซึ่งก็มีจำนวนประชากรอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน สามร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน มีน้ำที่สะอาดเอาไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคบ่น้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อปีนั่นเองค่ะ
ด้านนายภาดลถาวรกฤชรัตน์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกล่าวว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในความรับผิดชอบของสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด อุบลราชธานีมีโครงการพัฒนาน้ำบาดาลที่เร่งดำเนินการซอยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมสี่โครงการได้แก่โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่พื้นที่สามร้อยแห่งจำนวนสามแห่ง โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่ห้าร้อยไร่อีกจำนวนหนึ่งแห่ง โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนจำนวนสิบห้าแห่งและโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ขาดแคลนน้ำหรือน้ำเค็มอีกจำนวนหนึ่งแห่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติขออภัยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้รัฐบาลได้ให้การสนับสนุนกรมทรัพยากรน้ำได้ดำเนินการโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ขาดแคลนน้ำหรือน้ำเค็มเพื่อซอยเหลือและแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี โดยดำเนินการเจาะและพัฒนาน้ำบ่อบาดาลในพื้นที่ที่มีศักยภาพความเหมาะสมพร้อมก่อสร้างในระบบต่างๆบ่ว่าจะเป็นระบบประปาบาดาลด้วยเทคโนโลยีการส่งน้ำบาดาลในระยะไกลเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องในพื้นที่ที่มีเป้าหมายประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคต่อไป